ก่อนรับชมคลิปฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่เพนด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า เปิดวาร์ปกันค่ะทุกคน วันนี้พาทุกท่านมาเปิดวาร์ปที่นี่เลยค่ะ ปากคลองตลาดค่ะ เป็นแหล่งผลิตภัณฑ์ของดอกไม้เต็มๆเลย เรียบร้อย สวยงามค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามามาชมฝีมือการทำบายศรีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่คือการเริ่มประกอบเสร็จ นี่ อ๋อ เสร็จแล้วก็แต่ง คือจับจีบอะไรไว้หมดเรียบร้อย ชึบ เรียบร้อย โอ้ ก็เป็นอุปกรณ์
ใช่
ดอกไม้ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วก็จับมาใส่แบบนี้เลย
นี่จ้ะเสียบอย่างนี้เลย
อืม ดูความชำนาญนะคะ
นี่จ้ะแล้วก็เสียบอย่างนี้แหละไม่ไม่ต้องไวมากกว่ามันจะทิ่มนะ
อืม อันนี้เรียกบายศรีอะไรคะ
บายศรีปากชามจ้ะเป็นบายศรีปากชามชุดแยก
อือฮึ
เป็นถ้าเป็นอันเล็กก็จะเป็นอันนู้นค่ะแต่ตอนนี้เรายังทำอันใหญ่อยู่
อ๋อ นี่ค่ะแล้วก็ใส่
จ้ะเสร็จแล้วค่ะ
ว้าว เรียบร้อยไปแล้ว นี่ค่ะ สวยงามมากเลย
ค่ะสวยมากค่ะ
เอ่อ หนึ่งบายศรีนี่ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
อะไรคะใบสี
อ่า ทั้งประกอบด้วยทั้งอะไรด้วยทั้งหมดเนี่ยค่ะ
น่าจะประมาณ นี่ก็ประมาณสองนาทีค่ะก็ประกอบแล้วก็ทำแบบว่าประกอบขึ้นมาแล้วก็
อ่าฮะ
ปักเลยค่ะ
ค่ะ
อยู่บ้านก็ประมาณสามนาทีนี่แหละ
อืม แต่คือแยกกันทำไว้ก่อนใช่ไหมคะ
จ้ะมันจะได้เร็วขึ้นอย่างนี้ค่ะ
อ่าฮะ
มันจะได้สะดวกกว่า
เพลินไหมคะ <laughs> ดูสิ
เออเออ
มีดาวเรืองกับเอ่อบานไม่รู้โรย ใส่ด้วยกัน เราต้องไปผลิตอันนี้มานะ เป็นชุดใหญ่ค่ะทุกคนบายศรีมี สามขนาดสามไซส์นะคะโอ้ยสวยมากเลยค่ะ คู่แบบนี้คู่ละห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็จะมีไซส์ใหญ่แบบนี้ค่ะ ไซส์ใหญ่คู่เท่าไหร่เอ่ย
เก้าสิบจ้า
โอ้ ดูสิคะทุกคน ดอกดาวเรืองก็จะต่างสีแล้วแต่คนชอบนะคะ มีสีเหลืองแล้วก็สีเหลืองเข้มแบบนี้ โอ้ สวยงาม แล้วก็จะมีเป็น ดอกไม้อย่างอื่นด้วยค่ะทุกคน มาเลือกซื้อได้เลยนะคะ ที่นี่เลยจ้า ปากคลองตลาด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย